ข้าวผัดหมู <laughs> มีต้มหน่อไม้ด้วยค่ะ เอามากินกับเป็นผัก คนชอบผัก <laughs> นี่ก็มีพริกน้ำปลา ก่อนอื่นก็เพิ่มรสชาติ เพิ่มความนัว เพิ่งจะเสร็จร้อนๆ เลย ร้อนอยู่ หน่อไม้ไผ่หวาน เสียงรถครึกครื้นมาก <laughs> ถ่ายคลิปทีไร หวานหวาน ยืนกินใช้มือเดียว <laughs> ไม่ได้ใช้ส้อม ราดพริกน้ำปลาไปด้วย บางทีก็เทราดทีเดียวเลยค่ะ อันนี้ทำเป็นคำ จิ้มนี่ด้วย <laughs> เพิ่งกินข้าวผัดกับหน่อไม้ต้มดู เข้ากันอยู่นะคะ ทุกทีจะจิ้มแจ่ว กินกับน้ำพริกป่า ใต้ต้นมะยมเช่นเคย มีใบร่วงมาด้วย ข้าวผัดหมูกับพริกน้ำปลาค่ะ อร่อยๆ ค่ะ บ๊ายบายนะคะ